สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นตั้งแต่เช้ามืด มาด้วยกันค่ะ จะพาไปช้อปปิ้ง สถานที่ Bicester Village ค่ะ พี่ชอบมากสถานที่นี้สำหรับนักช้อปปิ้ง เรามาแต่เช้าจะได้มีที่จอดรถ เดินทางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง มาถึงก็ฟ้าสางพอดีค่ะ Bicester Village มีสถานที่จอดรถสะดวก ที่จอดรถมีหลายด้าน แต่เรามาเช้า เราจะได้เลือกสถานที่จอดรถใกล้ที่ช้อปปิ้ง เพราะถ้าเรามาสายกว่านี้นิดนึง เราต้องขึ้นไปจอดลานจอดรถด้านบนค่ะ หรือถ้ามาจาก London ก็สามารถนั่งรถไฟมาลงที่ Bicester Village ได้เลยค่ะ สะดวกทุกเส้นทางค่ะ ตอนมาช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีค่ะ ทุกร้านจะลดราคาดีมากเลยค่ะ ปกติจะเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่ม แล้วถ้าเป็นช่วงเทศกาลอาจจะมีเวลาเปลี่ยนแปลง แนะนำให้เช็คก่อนนะคะ ในเว็บไซต์ของ Bicester Village ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาช็อปนะคะ แนะนำให้สมัคร Bicester Village Member นะคะ เพื่อที่จะได้สะสมแต้ม แล้วรอดูในอีเมลค่ะ ว่าเราช็อปยอดเท่าไหร่ เราก็จะได้รับของสัมมนาคุณ อย่างเช่น บางทีก็จะได้รับช็อกโกแลตจากร้าน Lindt บางทีก็จะได้ขนมมาการอนจากร้านเบเกอรี่ แล้วแต่ว่าเราช็อปได้ยอดเท่าไหร่ เหมือนเป็นการสะสมแต้มไปในตัวค่ะ ถ้าเพื่อนๆเดินทางมาถึง ก็ถ้ามาเช้าคนก็ยังจะน้อย เรามาจะได้ไม่ต้องต่อคิว เพราะว่าแต่ละร้านคิวนานเหมือนกันนะคะ เข้ามาถึงก็จะถ้ามาจากด้านหลังก็จะเจอ Coach เจอ Michael Kors ร้านเยอะมากค่ะ ประมาณ 150 ร้านขึ้นนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบสไตล์ร้านแบบไหน มี Dolce Gabbana มี Burberry Gucci Prada UGG คือมีแบรนด์หลากหลายให้เลือกสรรค่ะ ช่วงสิ้นปีจะราคาลดดีมากหลัง Boxing Day โอ้โห คือเข้าร้านไหนได้ร้านนั้นเลยค่ะ ราคาดีมาก บางอย่างลด 6-70% เลยค่ะ แต่โชคดีถ้าเราเจอไซส์ที่เราใส่ได้นี่คือถือว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยค่ะ ราคาดีมาก Bicester Village ก็จะลดตั้งแต่ 30-60% ตลอดปีนะคะ แต่สิ้นปีนี่คือ สวรรค์นักช็อปชัดๆเลยค่ะ ได้ราคาดีมาก แนะนำให้มาใกล้สิ้นปีนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆเดินช็อปจนเหนื่อย อยากจะนั่งพักผ่อน ก็จะมีร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ขาย หรือถ้าแบบรีบกลัวจะเสียเวลาในการช็อปก็จะมี Grab and Go ก็คือซื้อแล้วก็ออกมานั่งทานได้เลยค่ะ มีร้านให้ทานอยู่หลายร้านเหมือนกันค่ะ Prada Gucci Dolce & Gabbana Versace หลายแบรนด์มากค่ะ เดินเลือกตามใจเลยค่ะ ว่าอยากจะเข้าช็อปไหนออกช็อปนั้นเข้าช็อปนี้ มี Lululemon มี Gymshark ตอนนี้ก็เพิ่งจะมีช็อปเปิดใหม่ก็คือ Adidas เป็นเฉพาะรองเท้านะคะ เสื้อผ้ายังไม่มีค่ะ แล้วก็ Boss มีคนต่อร้านที่จะคนต่อคิวเยอะๆก็คือ Gucci Prada Dior 3 แบรนด์นี้จะมีคิวแน่นตลอดเลยค่ะ ที่พี่เดินผ่านนะคะ popular มากค่ะ ช่วงนี้อากาศก็จะหนาวหน่อยค่ะ แต่เดินเข้าออกช็อปโน้นเข้าช็อปนี้ไม่หนาวเลยค่ะ ต้องใส่รองเท้าที่เดินสบายๆนะคะ เพราะว่าใช้เดินไปกลับนี่ก็คือเหนื่อยเหมือนกันค่ะ วิ่งเข้าช็อปโน้นออกช็อปนี้ สวรรค์ของนักช็อปอย่างเรา อีกอย่างหนึ่งห้องน้ำที่นี่ก็สะดวกสบายห้องน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็มีฟรี Wi-Fi ให้กับนักช็อปด้วยค่ะ เพราะว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าเขามี Wi-Fi ของ Bicester Village ให้ใช้ฟรีค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าช็อปเยอะก็มีที่ให้ฝากของได้ด้วยนะคะ ถ้านักช็อปนี่คือมาเช้ากลับเย็นคือ1วันเนี่ยจัดไปเลยว่าช็อปอยู่ใน Bicester Village สมใจนักช็อปแน่นอน เห็นบางคนนักท่องเที่ยวก็ใช้กระเป๋าลากมาเลยนะคะ เพราะเวลาเราหิ้วของอ่ะ มันจะปวดแขน ใช้กระเป๋ามาคุ้มสุดๆค่ะ กระเป๋าลากเราไม่ต้องเหนื่อย เป็น trick ในการช้อปปิ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านฮิตๆสำหรับนักช็อปก็จะมี Gucci Prada Dior Saint Laurent Burberry Loewe Bottega Veneta คือทุกช็อปมีให้คุณได้เลือกสรร Holland Cooper Ralph Lauren แล้วก็มีพวกถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเป็นมีร้านอาหารอิตาเลียน มี Pret ที่แบบว่ารวดเร็วทันใจ Grab ซื้อแล้วก็นั่งทานแล้วก็ไปช็อปต่อได้เลยค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักช็อปทุกคนนะคะ ไปช็อปด้วยกันค่ะ ช็อปได้ทุกร้าน ช็อปตามใจ รู้ตัวอีกทีหนึ่ง โอ้โห หมดพลังแบกไม่ไหวแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะทุกๆคน ไปเที่ยวตามใจด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ช้อปปิ้งของพี่ อย่าไปบอกสามีพี่นะคะ